กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ One Piece ภาษาอังกฤษนั่นเองนะก็จะมาบอกว่าทำไมต้องปั้น Chopper เพราะว่า Chopper New World เรายังไม่มีนะ แต่ว่า Chopper นี้ใช้ได้นะร่างเล็กๆเด็กเล็กอ่าร่างเด็กนี้ครับ เพราะว่าอะไรนะใช้ในโหมดไหนบ้างที่ทำไมต้องปั้นมันก่อนนะ แล้วฮิวใช้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่มันใช้ไม่ได้แล้วมาดูว่าแล้วผมอัพอะไรนะบ้างนะครับ ในสาย skill นะก็ก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วแต่นะฮะดูได้กับเว็บไซต์หลักของเรานะครับผมเพจก็โอท็อปอัพนะฮะ นะลงโปรโมชั่นทุกวันเลยทุกครับโอ้โหเยอะมากเกมมีแอดมินลงบ่อยมากนะฮะแล้วก็ไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะไม่ว่าจะเป็นพุทธิเว็บไซต์โลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ เกมบอลต่างๆแล้วก็ขาดไม่ได้เจอนี่นะฮะซินแบ็กนะใครยังไม่ เปิดนะฮะก็เปิดกับร้านเรานะฮะเอ้ยเติมกับร้านเราไปเปิดกระชาได้นะครับ เติมเพชรนะแพ็คไหนก็แล้วแต่รับเติมหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไปเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มาดูว่า Chopper ทำไมต้องทำเนี่ย เพราะว่า สำหรับมือใหม่อาจจะต้องใช้แต่ damage อะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว มันมันยื้อไม่ได้ครับ อย่างน้อยมันเราไม่มี Chopper New World ใน tier list ตัวนี้นะครับ เหมาะมาก เหมาะยิ่งกว่าน้องภูกันสีอีกนะ อ่าเพราะว่าโหมดที่เราต้องใช้คือหนึ่งเลยนะครับ ยื้อในเรื่องของโหมดสมุดนะฮะ อ่ามันเริ่มยากแล้วนะ สมุดไกลๆนี่เริ่มยากแล้วนี่ต้องมีเห็นไหมครับต้องมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำห้ามต่ำกว่าห้าสิบนะผมไม่ได้แปลนะขออภัย เนี่ยจะผ่านสามดาวได้ต้องต้องมีตัวฮิวนะฮะซึ่งตัวฮิวตัวที่ดีที่สุดเห็นไหม นี่เหมือนกัน สี่ turn ด้วยนะชนะในสี่ turn อันนี้ก็สี่ turn ความแรงเพราะฉะนั้นโหมดนี้ต้องใช้นะต้องมี Chopper นะฮะ อ่าโหมดไหนอีก อ่าโหมดที่หาของ นี่ฮะ อันไหนวะ story นี่แหละมั้ง นี่ฮะอันนี้ อ่าจะได้ดาวได้ทุกอย่าง ด่านยงด่านยากต้องใช้นะครับนี้ สำคัญมาก Chopper นะฮะ นี่เห็นไหม quest มันนะ เอช พี ต่ำกว่าหกสิบหรือมากกว่าหกสิบนะนี่ต้องใช้ เพื่อที่จะสามดาวนะฮะ แล้วต้องเล่นมือด้วยนะเออคุม Chopper ให้ดีเล่นมือให้ได้ โหมดไหนอีกก็ได้หลายโหมดเลยนะครับผม เออหลายโหมดนะฮะเผื่อโหมดทีมเพื่อนไม่มี Chopper ก็เอา Chopper ไปช่วยได้โหมดทีม นี่ อ่าโหมดทีมที่เก็บเลเวลเนาะ อ่าจะมีโหมดทีมอยู่นะ นี่นี่ทีมนี่ โหมดนี้ส่วนอีก โหมดนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ จะเปิดพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ โหมดนี้ต้องใช้อย่างอย่างจริงจังมากนะเพราะหนึ่งจะได้สมอทองสมุด เงินทุกอย่างนะจะเปิดเฉพาะเนี่ยครับ Tuesday กับ Saturday นะสองวันนี้ต้องใช้นะ อีกเยอะ วี พี Real Time ผมเจอแล้วนะ มีคนใช้นะอย่างแข็งเลย อ่ะมาดูการอัพนะฮะ สาย skill นะฮะ แล้วแต่คนจะบิ้วนะแต่ผมอัพแบบนี้นะไม่มีผิดไม่ถูกนะอัพไปได้เลย แล้วแต่ความชอบของใครของมัน นี่ผมอัพฮิวนะฮะเห็นไหมบน เข็มฉีดยาต้องอัพให้เต็มหลอดอันนี้จะฮิวเป้าเดี่ยวแรงมากนะฮะนี่ แนะนำเลย นี่เอาไปใส่ฝั่งขวา แล้วก็ฮิวหมู่นะฮะ นะ แล้วก็ ulti ช่วยได้นะครับ ulti มี damage นะครับผม ดู damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมอัพเพิ่ม เจ็ดร้อย นี่ใช้สามอันนี้เลยหรือใครจะล้าง debuff ก็ได้นี่ล้าง debuff ได้ด้วยเอานี้ไปใส่อันนึงก็ได้ เอาฮิวอันนึงออกก็ได้นะครับ ผมล่อฮิวสามเลยถ้าอันนี้ cooldown อันนี้ก็ใช้อะไรเงี้ย อันนี้ล้างพิษล้างอะไรวะเนี่ย ล้างพิษอ่าล้างพิษอันนี้ล้าง มันจะมีล้างเลือดไหลอยู่นะ นี่ ก็ต้องอัพด้วยนะ passive ใหญ่ Chopper มี damage ด้วยอันนี้อัพดีนะจะได้ฮิวแรงขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ผมว่าน่าจะเกี่ยวเพราะว่ามันฮิวฮิวเกี่ยวกับ เอ ที เค นะแล้วก็อาวุธ นะนี่ประมาณนี้นะ เลเวลสามสิบ สี่สิบค่อยว่ากันนะ นี่ประมาณนี้ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็อ่ะช้าๆนะให้ดู นี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยอัพเท่าไหร่อัพแค่นี้ นี่เดี๋ยวอันนี้ต้องใส่ใส่อีกนะผม นี่สามอันนี้ หิวรัวๆไม่ต้องห่วง มี ulti นะแล้วก็ อาวุธก็แนะนำให้ตีตีดาบนะฮะ ดาบกับอะไรว่าที่เป็น เอ ที เค ดาบกับแหวนนะฮะ อ่าสร้อยก็ต้องตีด้วยนะ เพราะว่าสร้อยนี่ จะให้มันยืนอยู่ได้เนาะก็ต้องตีด้วยให้เลือดเยอะๆ นี่ พยายามหาสร้อยที่มีขอบทองนะฮะ หมวกทองดาบทอง ดาบทองก็เป็นออฟพวก เอ ที เค ล้วนๆเยอะๆนะ อันนี้ต้องตีด้วยให้มันยืนได้ไง ไม่ให้มันตาย แล้วต้องเล่นมือนะ ถ้าแท้งเลือดลดก็อัพเข็มฉีดยาถ้า เพื่อนเราเลือดลด กระยอกกระเยาะก็อัพพวก ฮิวทั้งหมดอะไรเงี้ย ต้องอัพ ช่วยนะ เพราะมันฮิวแรงตาม เอ ที เค ด้วยนะครับ อืมอันนี้ผม เอ ที เค หกแล้ว ส่วนหมวกก็ยังไม่ได้อัพนะฮะ ยืนก็ให้ยืนแถวหลังไปเลยนะฮะ หรือยืนอย่างนี้ก็ได้ อืมเพราะว่าอย่างน้อยตัวนี้ตายมันจะมี ulti และฮิวตัวเองได้ครับยังช่วยทำ damage ได้ต่อนะ ประมาณนี้ นี่ ก็ มาบอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเขาหรือสายเติมไม่ต้องบอกเพราะว่าสายเติมเนี่ยเขาหาตัวได้อยู่แล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ได้เติมตังค์ต้องมีตัวนี้ช่วยในเรื่องของ พี วี พี และ พี วี อี นะครับผม ในโหมดต่างๆเดี๋ยวได้เห็นเยอะเลยแหละครับ อ่าในโหมดด่าน ด่านบอสใหญ่ก็ก็ต้องใช้ด้วยนะ อ่าบอสที่เนี่ย จบเวลไปนะประมาณนี้ เขาเรียกว่าบอสอะไรนะที่เป็นด่าน ก่อนจะหมดเนี่ย quest เนี่ย มัน ตัว smoke มั้งเออนะ stun เนี่ย stun ใช้ลูฟี่ stun นะใครมีลูฟี่นะ แล้วก็นี่ฮิวช่วยนะ สักแมตช์ไหมผมจะ <laughs> ตรงไหนสักแมตช์ได้วะเนี่ย อ่าไปตรงแผนที่แล้วกัน อ่า เดี๋ยวนะ ใจดูมันฮิวแรงไหม เอาหนาๆหน่อย ไม่ได้ปล่อยบอทนะ เอามาตบเฉยๆ อันไหนวะนี่ไง อ่า เดี๋ยวจะเล่นมือนะฮะแล้วดู skill นะฮะ ถ้าทันนะ นี่ stun นะฮะ skill นี้ต้องใช้ลูฟี่ ใครเจอบอสเป้าเดียว คิดอะไรไม่ถูก up เลย อันนี้ปล่อยไปนะ เดี๋ยวจะตายก่อน นี่ครับคิวเข็มฉีดยา บึ้ดพันแปดเลยเห็นไหม เออตอนแรกของผมแค่ แปดร้อยมั้ง อัพพวก เอ ที เค ตอนนี้พันแปดแล้วเป้าเดียวนะ อืมที่นั้นก็นอกนั้นก็จะเป็นเป้าหมู่ ฮิวหมู่แล้วก็ฮิวเลือดต่ำ ก็ปล่อยไปเลยนะฮะ ให้ดู Chopper อย่างเดียวนะผม นี่ นี่อันนี้ มาแล้วปรุงยาปุ๊บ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 เนี่ย โอ้เป็นร้อยเป็นร้อย ประมาณนี้นะครับ ใช้ทุก skill เลยของผมเนี่ย เดี๋ยวเอาอีก skill หนึ่งนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ต้องมีไว้ ถ้ามีตั้งแต่แรกก็ใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าจะใช้ได้วันที่สามแหละ ใครเล่นมาถึงวันที่สามต้องใช้นี่นี่นี่ นี่ไหม แม่งอัพห้าร้อยพันแปดอันนี้ ฮิวหมู่หลายหลายตัวเลยนะ นี่นะเป็นไง จัดจ้านในย่านนี้นะผม ต้องไปด่านที่แรงๆกว่านี้ครับผม จะเห็นเลยแหละว่า นี่ครับถ้าไม่ตายโอ้กดไม่ทัน ถ้าไม่ตายมันมีด้วยโอ้จะโทษทีครับกดไม่ทันนะ ต่อยปึ้งปึ้งปึ้งนะพอมี damage นะ แล้วก็ถ้ามันเหลือมันตัวสุดท้ายใช่ไหม อ่ามันก็ใช้ ใช้สลิงฉีดยาบนกับ buff เรื่อยๆนะ แค่นี้ท่านก็จะอยู่ได้ในในโหมดสมุดโหมดต่างๆ พี วี พี ยังเอาไปใช้เลยนะฮะ ผมยังเอาไปใช้นะ พี วี พี ฝั่งเขาไม่มีฮิวเจอนี่เราฮิวนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสายฟรีนะฮะสำหรับทำไมต้องใช้ Chopper นะฮะประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปลาไปก่อนสวัสดีครับ